มักกล้วยพุ่น ไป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 ได้แล้วก็ไป ครับมื้อนี้ครับ ขี่รถเข้าไปหาให้อาหารลิงท่านพี่น้อง ก็ไปในวัดอันนี้แหละครับ วัดไอ้
อืม
วัดสันติภักดิ์ วัดสัน เรียกเข้าไปก่อน มีลิงไหลพี่น้องพูด
อาหารลิงเนี่ยจอดตรงนี้ก็ได้นี่พ่อ
เออ
โอ้ยคุณลิง นี่นี่นี่ร้านนี้แหละจอดตรงนี้แหละเออนั่นโอ้โน่นโน่นใส่กะละมังน่ะที่เขาใส่กะละมังให้มันน่ะเห็นไหม
นี่แหละ
มันจะมีกะละมังของมันอยู่นั่นน่ะตรงนั้นนั่นน่ะพ่อ
เนี่ย
นี่ตรงลานนี้ก็ได้เอามากองไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็มาเอาเองของมันอ๋อเรากลับรถใช่ไหม เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวกลับรถไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันมาลุมเดี๋ยวมันมาลุมกลับรถไม่ได้
หลายครับพี่น้องเลี้ยงหลายหลายครับบัดนี้ก็สิ เอาอาหารให้ลิง ครับ พูด
มาแล้วมาแล้วปิดรถปิดรถเดี๋ยวมันเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
นี่แหละครับ เดี๋ยวลง
เออ
สะลงมาสะลงทางขึ้นใกล้ๆพุ่น
เอามันไปได้มันมา
นวลไป
เอาลูกนะกล้วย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 
เออบึ้มบั้มบึ้มบั้มเข้าระบาดพี่น้อง ครับ ลิงหลายพุ่น
โอ้ยออกไปกินอะไรดิ
หลายครับหลายครับพี่น้องลิง
เอากิน อร่อยไหมกินใหญ่เลยอ่ะ
พุ่น
ดูดูดูมันกินดูดิ
มันก็ขี้โพแท้ฮะ
ดูดิกล้วย
กินบ่คันเบิดก็ยังจะเอาแล้ว
กล้วยหมดก่อนดูดิ
เออ
กินใหญ่เลยอ่ะ ดูดิได้หอย
เออ
มันชอบกล้วยเหรอ
มากล้วยพุ่น
โอ้กล้วยมันเอาไปเลยอ่ะดูดิ โอ้ดูดิ น่าสงสารมันว่ะ
ไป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 ได้แล้วก็ไป เออเออ
มันน้อยไปเหรอ
เออ